สวัสดีครับเหล่าทหารทั้งหลาย คุณพร้อมยังที่คุณจะไป อ้าว อะไรอ่ะ เขาชนไก่นั่นเอง วันนี้ผมนายทหารกะหล่ำปี จะพาพวกคุณไปดูว่าที่เขาชนไก่นั้น เขาไปทำอะไรกันบ้าง โดยอันนี้เป็นเสมือนรายการ Story by หล่ำผมจะมาเล่าเรื่องส่วนตัวของผมให้พวกคุณฟังว่า เฮ้ย เขาชนไก่นั้นไปทำอะไรกันบ้าง แล้วสิ่งที่ผมเจอนั้นมันแตกต่างหรือเหมือนพวกคุณยังไง โอเค เราไปเริ่มกันที่ Day 0วันที่0เนี่ยเราก็เริ่มจากการเก็บกระเป๋ากันก่อนเลย ก็ต้องขอบคุณกระทู้นี้มากๆ เพราะว่ามันเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างไว้หมดเลย แล้วของที่ต้องเตรียมเอาไปก็ตามกระทู้นี้เลยเขาสรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากๆ แถมยังมีปักหมุดบอกเวลาต่างๆ นานาด้วย แล้วเรื่องของผมเนี่ยมันก็ผ่านเขาชนไก่มาโอ้โหเป็นหลายปีแล้ว ดังนั้นหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ลืมกระทู้นี้ก็จะช่วยเตือนความทรงจำผมในทุกๆอย่าง แต่มันก็ยังมีหลายๆอย่างที่ผมกับเขาไม่ตรงกัน เรื่องแรกเลยก็คือในกระทู้เขาบอกว่าผ้าอนามัยอ่ะมันไม่จำเป็น แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมเอามาใส่รองพื้นที่เท้าแล้วแบบเฮ้ยเท้ามันสบายมาก แต่ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเขาไว้ในคอมเมนต์เพราะเขาเขียนได้ละเอียดและดีมาก แล้วผมก็เอาข้อมูลของเขามาใช้ในการเตือนความทรงจำโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวันแรกที่เขาชนไก่กันเลยแล้วกัน ในวันแรกเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันที่ศูนย์ใหญ่ประมาณตอน 5:30 ซึ่งทั้งทริปนี้ผมก็จะมีเพื่อนสนิทของผมไอ้นี่เลยไอ้ฉัดมันจะอยู่กับผมทั้งทริปแล้วก็เป็นเหมือนดูโอของผมที่จะดูแลผมตลอด ถ้ายังไม่กินข้าวมาเนี่ยก็จะมาถึงประมาณ 4:50เพื่อกินข้าวหานู่นหานี่กินก่อน พอประมาณ 5:30ปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียง นั่นแหละเสียงนกหวีด เราก็ต้องไปรวมตัวกับเพื่อนๆเพื่อรอขึ้นรถในยามเช้า ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเวลา 5:00ก่อน 6 โมงรอช้าอยู่ใหญ่กูก็นอนดิกูก็นอนในแถวตั้งแต่ตอนแรก พอผมรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยก็คือเวลาที่เขาขึ้นรถเลย มันจะประมาณ 5:40ถึง 5:50พอกูขึ้นรถไปเนี่ย กูก็รอช้าอยู่ใหญ่เช่นเคย กูก็เลือกที่จะนอนตลอดทาง รถมันไม่ใช่รถร้อนๆแบบที่พวกมึงเข้าใจนะ คือมันเป็นรถที่ติดแอร์ มันไม่ใช่แบบเนี้ยอ่ะนึกออกใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่ากูก็นอนสบายตัวปิวจนมาถึงกาญจนบุรี และที่แรกที่เขาพามาก็คืออุทยานประวัติศาสตร์นี่เอง อ้าวปรบมือสิครับรออะไร โดยเขาจะเล่าเรื่องโดยรวมเกี่ยวกับสงครามเก้าทัพ แล้วก็ทำพิธีสักการะรัชกาลที่ 6 เสร็จปุ๊บที่นี่แหละคือที่แรกนะครับที่เราจะได้เจอกับน้องไก่แดงนั่นเอง โดยตอนแรกเนี่ยที่กูไปถึงเนี่ยมันก็ไม่มีขายไก่แดงหรอก แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเหมือนแบบใกล้จะกลับละทหารมันก็สั่งปล่อย แล้วเหมือนแบบทหารมันก็วอแจ้งเลยว่าวอหนึ่งเรียกวอสองตามป้าซิ่งมาขายไก่แดงด่วนเลยนะ เด็กๆมันจะเลิกกันละไอ้ป้าซิ่งนี่ก็แง้นรถมาอย่างรวดเร็วมาจากไหนไม่รู้ โดยตอนแรกเนี่ยมันก็มีแค่เจ้าเดียวเว้ยแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งแม่งก็มีเจ้าที่2เจ้าที่3เจ้าที่4โผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในตอนแรกเนี่ยเขาจะขายกัน3ไม้20 บาท แต่พอเวลาใกล้จะหมดปุ๊บ เขาจะลดราคาเหลือเพียง5ไม้20 บาท ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็จะแข่งกันต่อไปเรื่อยๆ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 แล้วก็ทุกคนนะครับ ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วที่จะมีห้องน้ำที่ดี มีที่ฉีดตูด มี everything ที่คุณต้องการ ดังนั้นได้โปรดอย่าลืมเข้านะครับ สถานที่ต่อไปที่ต้องไปก็คือ เขาชนไก่ โดยตอนที่มึงขึ้นไปเนี่ย มึงก็จะเจอกับพวกเซนไปอ่ะ ก็คือเป็นรุ่นพี่มึงที่เข้าเขาชนไก่ผัดก่อนมึง แล้วเขากำลังดีใจที่แบบเฮ้ยจะได้กลับบ้านแล้ว ซึ่งอันนั้นเป็นวันสุดท้ายของเขาเขากำลังจะกลับบ้าน กูก็มองไปที่หน้าต่างแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่วะ สิ่งที่เขาทำกลับมาก็คือ มึงตายแน่ แล้วพอรถจอดปุ๊บ มันก็มาส่งตรงที่แบบมีเต็นท์อยู่มากมายเลย แล้วมันก็มีทหารคนหนึ่งเนี่ยมันมาประกาศแล้วก็บอกให้พวกกูเนี่ยมารวมมาเข้าแถวกันก่อน มันอารมณ์แบบว่า โอเค ผัดมึงนะ คือผัด scorpion พวกมึงนั้นแข็งแกร่งเหมือนแมลงที่ต่อยหนัก และมีพิษและดุร้าย แล้วเวลากูสั่ง scorpion ให้มึง scorpion เอี้ยเอี้ยเอี้ยเดี๋ยวกูจะให้พวกมึงไปเก็บของในเต็นท์ได้แล้ว แต่ก่อนอื่น มีใครเอาของผิดสำแดงมาไหม เช่น บุหรี่ทิชชู่เปียก หรือจะเป็นผ้าอนามัย มีใครแอบเอามาไหม ถ้าแอบเอามา มึงเอาไปทิ้ง ในจังหวะเนี้ยใครที่ใจไม่ดีก็จะเอาไปทิ้ง แต่ตั้งแต่ที่ผมสังเกตมาหรือถามรุ่นพี่มาก็คือแม่งไม่มีผัดไหนที่โดนตรวจเลย ดังนั้นถ้าพวกมึงใครมีโอกาสจะต้องไปก็ไม่ต้องมอบตัวหรอกปล่อยจอยไปเลย เพราะไงถ้ามันทำโทษมึงมันก็คือสั่งหมอบ ซึ่งมึงไปมึงก็ต้องโดน มึงโดนอยู่แล้วหมอบอะมึงไม่ต้องคาดหวังยังไงก็โดน แต่กูขี้เกียจวาดไง วันหนึ่งแม่งโดนเป็น 30-40 ที มึงทำดียังไงมึงก็โดนอ่ะ มันหาเรื่องแกล้งมึงได้ตลอด โอเค เรากลับมาต่อ กระเป๋ากูเนี่ยก็มีของผิดกฎหมายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัย ทิชชู่เปียก คือมันก็มีเป็น nature ปกติ แต่กูก็ไม่เข้าใจนะทำไมไอ้พวกเนี้ย คือบุหรี่อ่ะกูเข้าใจเว้ยว่าทำไมไม่ให้เอาไป แต่ผ้าอนามัยกับทิชชู่เปียกทำไมมึงไม่ให้เอามา พอเขาตรวจอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะแจกนี่มา ถาดมหัศจรรย์มันเป็นสิ่งที่สำคัญกับมึงมากกว่าชีวิตมึงอีก เดี๋ยวในอนาคตกูจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแล้วกัน มันก็ปล่อยกูกับเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บของที่เต็นท์เก็บสัมภาระต่างๆนานา เฮ้ยไอฉัดทำไมมันแคบจังเลยวะ คือกูกับไอฉัดเนี่ยตัวสูงประมาณคนละ160เนอะแต่คือพวกกูแทบไม่มีที่แล้วอะกูรู้สึกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่กูดีใจที่กูเกิดมาเตี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นพักกลางวัน ดังนั้นเขาจะให้ออกไปกินข้าว ดังนั้นอย่าลืมครับ ถาดเหล็กของเราออกไปกินข้าวด้วย เขาจะมีบริการแกงเขียวหวาน something จำไม่ได้แล้วให้ฟรี กูกับไอฉัดก็ไปต่อแถวเพื่อจะเอามากินใช่ไหม เขาก็ราดมาให้เสร็จปุ๊บ อ่ะพอพร้อมจะกินปุ๊บ นั่งที่พื้นเลยพื้นทราย สบายสบาย อ้าว แล้วอย่างนี้กูจะกินยังไง ซึ่งในแทบทุกมื้อของผมนั้นผมไม่ได้กินเพราะว่ามันมีอะไรอย่างนี้ แต่กูก็มีโอกาสได้ชิมในบางครั้งแล้วกัน ซึ่งรสชาติมันไม่ได้แย่บอกเลยมันโอเคมาก แต่ติดแค่เรื่องพวกทรายพวกอะไรพวกนี้แหละ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถึงในถาดเราจะมีทราย แต่เรายังมีป้าซิ่งอีกเช่นเคยครับผม เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เองว่ามีร้านอะไรบ้าง ดังนั้นอย่าลืมพกเงินกันมาด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำ ร้านข้าวมันไก่ ร้านไก่แดง พอกูกินเสร็จอิ่มแปร่ปุ๊บเขาก็เรียกกูไปฝึกฐานแรก โดยฐานแรกที่กูได้ไปอ่ะก็คือฐานยิงปืน ซึ่งมึงฟังถึงตรงนี้ เอ้ยวันแรกกูไม่ได้ยิงปืนนะ คือแต่ละคนอ่ะ หรือว่าแต่ละผัดอ่ะมันทำไม่เหมือนกัน มันอาจจะสลับวันแรกกับวันที่2บ้างแล้วแต่ผัดเท่าที่กูสังเกต ถ้าถามว่าฐานยิงปืนอ่ะต้องทำอะไร ก็คือต้องยิงปืนถูกไหม โดยมันจะแบ่งให้เป็นทหารคนหนึ่งอ่ะดูแลเด็ก2คน ซึ่งกูกับไอฉันเนี่ยก็ได้ทหารคนเดียวกันเพราะพวกกูอยู่ด้วยกันตลอด โดยตอนถึงเวลากูยิงเนี่ยกูก็นอนลงกับพื้นเลย แล้วก็เล็งไปที่เป้า แล้วในระหว่างที่กูเล็งไปที่เป้านั้นกูก็เอามือยกขึ้นมา จับทิศทางของลมก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าลมประมาณนี้นะกระสุนจะไปทางไหน คือตอนเด็กๆอ่ะกูเล่นวีมาเยอะไง ไอวีตีกอล์ฟอ่ะ และก็บวกกับการที่กูเคยเล่นเกมยิงปืนมามากมายไพศาลถึงกูจะ motion sick ก็ตาม ดังนั้นก่อนที่จะยิงกูต้องกั้นหายใจก่อน กูก็กั้นอึ๊บ แล้วกูก็ยิงออกไป ไอ้สัตว์ทำทรงตั้งนาน โดนพื้น <laughs> สุดท้ายกูก็ได้เป้าเปล่าที่ยิงอะไรไม่โดนมา ซึ่งกูได้แบบนี้มาทุกปี แถมปีนี้กูโดนขำใส่ด้วยไอ้สัตว์ วันแรกเนี่ยพอยิงปืนเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาที่จะต้องลงกลับไปข้างล่าง คือมึงอาจจะสงสัยว่า เอ้า กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ก็คือใดๆอ่ะรวมเวลายิงปืน แล้วก็เวลาเดินลงข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นหลายชั่วโมงแล้ว เพราะว่าเดินเนี่ยมันก็ประมาณ 40 นาที มันเดินไกลมาก พอกลับมาถึงก็ต้องเข้าแถวแบบเดิมเลย โดยเขาก็จะให้หัวหน้าที่เป็นแบบหัวหน้าของในหน่วยเราอ่ะไปรายงานตัวว่า เอ้ยในหน่วยเราเนี่ยตอนเนี้ยมีกี่คนใครหายไปบ้าง ป่วยเท่าไหร่ เจ็บเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะเขาให้รายงานตัว ที่ผมเข้าใจก็คือเขาให้รายงานเพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนหลงคนหายอะไรเข้ามาในป่า ซึ่งในเรื่องนี้ผมว่า make sense สุดๆ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งหัวหน้าก็จะโดนด่าบ้างเพราะว่าจะรายงานได้ไม่ตรงกับนักศึกษาทหารในแถวถูกไหมแต่ว่าใดๆเนี่ยการที่เป็นหัวหน้ามันก็ไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียว ซึ่งในบางครั้งที่ทุกคนต้องเข้าแถวอะคือหัวหน้าเหมือนมันไม่ได้รวมตัวในแถวอะมันก็สามารถไปพักใต้ต้นไม้ในเวลาที่มีแดดได้เผื่อเป็น option ว่าเอ้ยหัวหน้ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นกูขอข้ามช่วงกินข้าวกับป้าซิ่งเช่นเคยกูแดกกับป้าซิ่งอยู่แล้ว พอตกตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะให้มารวมตัวอีกครั้งเช่นเคย เขาก็จะจัดเวรเฝ้ายามตอนกลางคืน ซึ่งบุญกุศลของกูนี่มีเยอะมากมาย กูนี่ไม่โดนในปีนั้นโคตรสบาย แล้วเขาก็จะมีของต่างๆ นานามาขายมากมาย อาทิเช่น พระ อาทิเช่นเสื้อ อาทิเช่น อะไรไม่รู้ต่างๆ มากมาย ซึ่งกูไม่รู้โรงเรียนอื่นมีไหม แต่ว่าโรงเรียนกูมีแล้วกัน ซึ่งถ้าใครซื้อของอะไรพวกนี้มากมายไพศาลเนี่ย มึงก็จะแบบโดนมองข้ามกับเรื่องการตรวจผม คือถ้าผมมึงยาวสุดๆเนี่ยมึงก็โดนอยู่ดีนะ แต่คือถ้าผมมึงยาวแบบกรุ้มกลิ่มนิดๆหน่อยๆอ่ะเขาก็จะแบบเฮียอยู่ๆแม่งตาบอดแม่งมองไม่เห็นว่าผมมึงยาวแม่งก็จะปล่อยเบอร์ปล่อยจอยมึงไปเลย แต่ใดๆเผื่อมึงไม่รู้ตัวนะ ถ้าวันไหนมึงไม่ซื้อมึงก็โดนนะ เผื่อไม่รู้เผื่อลืม มันมีอีกตั้งหลายคืน สุดท้ายเขาก็ปล่อยพวกกูแยกย้ายไปนอน ซึ่งก่อนนอนกูก็เทปูนรอบเตียงเลย แบบกลัวสัตว์ร้ายอันตราย แล้วก็คืนนั้นกูเหนื่อยมากๆ ดังนั้นเรื่องในหลังคืนนั้นคือ กูไม่รู้หาเหวอะไรเลย กูเลือก choice ที่จะไปนอน โอเค เรื่องราว part นี้ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อน โดยมันยังมีเรื่องราวในวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 อีกมากมาย เดี๋ยวกูทำคลิปตามลงมา ตอนแรกกูอยากทำทีเดียวรอบเดียวเสร็จแหละ แต่กูติดเกมไอ้เฮียนี่อยู่
ก็มาดิครับ เข้ามาดิครับ โดนเราดิโอ้
ถ้าพวกมึงดูมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ก็ช่วยเม้น ช่วยไลค์ ช่วย subscribe หน่อยเพื่อเพิ่ม engagement ให้ช่องกู เพราะว่ากูกำลังปั้นอยู่ ทุกเม้นนั้นมีค่าต่อกูมาก มันเป็นกำลังใจสำหรับกูมากๆ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรีบทำ part ต่อๆไปให้พวกมึงเลย